จ้าพี่น้องแม่น้อยจะเฮ็ด หูหมูเย็นนะจ๊ะ หูหมูเย็น หรือหมูกระด้างนั่นแหละจ้ะแต่ว่าแม่น้อยจะเอาหูหมูเฮ็ดนะคะบ่ได้เอาขาหมู วันนี้ทำด้วยหูหมู ในนี้ไม่มีอะไรจ้ะในนี้ก็มี น้ำมันพืช กระเทียมผักชีพริกไทยนะคะ ผัดให้หอมเหลืองเลยจ้า เดี๋ยวเขาจะทำการต้มหูหมูก่อนนะจ๊ะ ผัดสามเกลอให้หอมเลยนะคะ เห็นเป็นแบบนี้บ่ต้องย่านจ้ะเพราะเดี๋ยวเขาจะต้องกรองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องกรองออกอยู่แล้วนะจ๊ะ หูหมูเย็นนี่สิกินแซ่บค่ะกินเย็นๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดราด สุดยอดอลังการนะคะ หูหมูได้ล้างทำความสะอาดหั่นชิ้นเล็กเพื่อจะต้มสุกง่ายนะคะ ล้างทำความสะอาดแคะขี้หูขี้หางมันออกเอาขนออกให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้เมนูหูจากหู สนั่นบ้านไม่น้อยนะคะพอมาซื้อมา5 โลผัดไปจ้ะผัดให้หอมนะคะ หอมเหลืองแล้วนะจ๊ะใส่น้ำตาลค่ะ ผัดให้มันหอมนะคะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะคะให้มันได้ความหอมช่วงนี้เขาก็จะเหมือนเดิมจ้ะคนอย่าปล่อยมือนะคะอย่าเพิ่งปล่อยมือนะจ๊ะ คนไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ แล้วมันจะบอแซ่บนะคะ เดี๋ยวสักพักน้ำตาลจะเริ่ม หอมขึ้นมากค่ะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะแม่น้อยก็จะใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลา สูตรนี้จะไม่เหมือนพะโล้นะคะ จะแตกต่างตรงใส่น้ำปลาตอนที่เราผัดน้ำตาลนะคะมันจะได้ความหอมแตกต่างจ้ะ โอเคจากนั้นเราก็จะใส่ น้ำเปล่าลงไปไม่ในสนามล้างครกนะจ๊ะ ใส่น้ำล้างครกลงไป ตามด้วย ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอย อบเชยป่นนะคะ หรือว่าข้าวเนียน อบเชยป่น ถ้าไผบ่มีจะใส่เป็นผงพะโล้แทนก็ได้นะคะ ใส่ให้หอมนะคะ จากนั้นก็ใส่รสดีลงไปค่ะ สัก2ช้อนชา ตามด้วยตกแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เช็คสีก่อนค่ะ จะเผาใส่หลาย เอาให้ดำพอสวยงามพอ โอเคจ้ะ ปล่อยให้น้ำเดือดเลยนะคะ เดือดเดือดแล้วค่อยจะใส่หูหมูลงนะคะ จ้ะ พอเดือดแล้วก็ใส่หูหมูเขาลงไปจ้ะ ต้มนะคะ ต้มให้เปื่อยนะคะ เอาลงให้จมน้ำ หน่อยตัดหั่นอันเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเลยนะคะ เครื่องหูเลยนะ เดี๋ยวจะต้มไปเรื่อยๆสินะคะ ให้มันเปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมอีกรอบนึงจ้ะ เราจะใส่น้ำลงไปเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าไม่ได้กลัวมันจะบ่เปื่อยให้ เพราะว่าเห็ดหูหมูเย็นนี่จะต้องให้มันเปื่อยๆมันถึงจะแซ่บนะคะ เปื่อยๆกรอบๆเด้งๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนต่อไปจ้ะ พอต้มหูหมูได้เปื่อยประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกไปหั่นนะคะ ปิดไฟแล้วเดี๋ยวนำออกไปหั่นก่อนนะจ๊ะ ต้มหูหมูนะจ๊ะ เราจะมากรองนะจ๊ะ กรองเอาเศษออกนะคะ นี่จ้ะ เอาเศษกระเทียม แล้วก็เศษผักชีออกนะคะ แล้วเราก็จะได้น้ำ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำต่อนะคะ เดี๋ยวขอเอานี่ไปทิ้งก่อนแป๊บนึงค่ะ เอาน้ำนี่ใส่เลยนะคะ หลังจากเราหั่นแล้วนะคะ เราก็น้ำที่เรากรองไว้ใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวอีกระยะหนึ่งนะจ๊ะ เคี่ยวอีกหนึ่งระยะ ประมาณสัก 20 นาที เปิดไฟกลางนะคะ แล้วช่วงนี้เราก็จะแช่วุ้นเส้นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแช่วุ้นเส้นไว้ก่อน ส่วนตัวนี้ก็เราจะไปเคี่ยวไว้ต่อนะคะ หลังจากเราเคี่ยวแล้วนะคะ เคี่ยวไปมันเปื่อยๆจ้ะ เส้นเราก็ลวกไว้แล้วนะคะ เราจะใส่เส้นเป็นขั้นตอนสุดท้าย ช่วงนี้เราก็จะชิมนะคะ ชิมรสชาติก่อนนะคะ ออกหวานเข้มพอดีแล้วนะคะสำหรับใคร ครับสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดแล้วนะคะและชิมยังบ่ได้รสชาตินะคะก็เพิ่มรสชาติได้ในตอนนี้นะคะ ของแม่น้อยได้พอดีแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวจะใส่วุ้นเส้นแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เทใส่ในถ้วยทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วนำเข้าตู้เย็นนะคะ ให้มันแข็งตัวให้มันเซ็ตตัว การที่เคี่ยวแบบนี้เพราะหยังคะเคี่ยวเพราะเขาต้องการให้เจลาตินนะคะ เจลาตินที่ในหนังหมูออกมานะคะ เดี๋ยวเวลาเข้าไปแช่ในตู้เย็นแล้วมันก็จะเป็นก้อนแข็งๆแล้วเขาก็สิตักกินตอนเย็นๆนะคะ อีกนิดนึงก็ได้แล้วจ้ะ จ้ะหลังจากได้ที่แล้วเนาะค่ะเขาก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นนี้แช่แล้วก็ตัดหั่นน้อยๆนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้ะ กะน้ำประมาณซ้ำใดกะน้ำให้ท่วมหูหมูนะจ๊ะพอเดี๋ยวเวลาเฮาไปใส่ในถ้วยหรือในแผ่นฟิล์มนะคะ ผู้ใดสิใส่ในถาดสี่เหลี่ยมก็ได้ ผู้ใดสิใส่ในกล่องก็ได้ หรือผู้ใดสิใส่ในภาชนะที่สามารถ ใส่แล้วเอาเข้าตู้เย็นได้นะคะ อาจจะคนไปจน วุ้นเส้นสุกนะคะ จากนั้นเราก็จะเทใส่ในภาชนะที่เราต้องการที่จะใส่เป็นบล็อกมันนะคะ แต่เราก็จะทิ้งไว้ข้างนอกให้มันเย็นก่อนนะคะพอมันเย็นแล้วเราก็ใส่ในตู้เย็นมันก็จะจับกันโตเป็นวุ้นนะคะ เวลากินกินแบบใดกินแบบร้อนๆนะเอากินแบบร้อนๆบ่จ้ะต้องกินแบบมันเย็นนะจ๊ะ อันนี้เขาเอิ้นหูหมูเย็นนะจ๊ะ หรือว่า ทางภาคเหนือเขาเอิ้นหมูฮ้องบ่หรือจั่งใด มันเอิ้นแต่ละคนบ่คือกันเนาะแต่ว่าอันอีสานเฮาก็มีกินเด้แต่ว่าแม่น้อยบ่รู้ว่าอีสานแต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะ อันนี้แม่น้อยเฮ็ดตามที่แม่พาเฮ็ดนะคะ แม่พาเฮ็ดนะคะ สมัยก่อน เป็นเด็กน้อยตอนที่ว่าขายในบักขามอยู่นะคะ แม่พาเฮ็ดก็เฮ็ดตามแม่เนาะค่ะเดี๋ยวจะคนไปจนวุ้นเส้นสุกนะคะพอมันนะคะเดี๋ยวเราให้วุ้นเส้นสุกนิดนึงนะคะวุ้นเส้นสุกแล้วเราก็จะเอาไปเทใส่ใน ถ้วยหรือภาชนะที่เราต้องการนะคะแล้วทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ ต้องให้วุ้นเส้นสุกนะคะ ถ้าบ่สุกบ่ได้นะคะ ต้องคนไปจนวุ้นเส้นสุก ถ้าให้ความเข้มข้นจริงๆ ตอนที่เฮาเคี่ยวแล้วค่ะ มันมีเจลาตินนะคะ มันจะดีที่สุดอะจ้ะ นี่ค่ะ เจลาตินที่คือออกมาจากหนังหมู เมนูนี่ถามว่าอ้วนบ่อ้วนค่ะ บอกไว้ก่อนนะจ๊ะสำหรับคนที่กลัวอ้วนก็ ชิมคำสองคำก็ได้เนาะเอาให้รู้ว่าอ๋อได้กินแล้วหูหมูเย็น บางคนเขาจะใส่เป็นขาหมูนะคะ เอาขาหมูมาเฮ็ดนะคะ อันนี้แม่น้อยมื้อนี้มีหูหมูหลายก็เลยเอาหูหมูมาเฮ็ดนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวรอให้มันสุกนิดนึงนะคะ จ้า ได้ที่แล้วนะคะ วุ้นเส้นสุกแล้วค่ะวุ้นเส้นสุกจะเป็นแบบไรคะเป็นสีใสๆเนาะค่ะเนาะ ปิดไฟได้เลยจ้ะเดี๋ยวเขาจะไปเทใส่ถ้วย หรือว่าใส่ภาชนะที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้แม่น้อยจะบอกว่าอันเขาสิเอิ้นว่า หมูฮ้อง หมูเย็น หมูกระด้างนะคะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็บางคนเขามักเขาก็จะเอาตามที่ตัวเองมักเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดอีหยังได้เนี่ยเอาอีหยังมาเฮ็ดได้แน่ก็มีหูหมูกับขาหมูแหละจ้ะที่เฮ็ดได้นะคะ เอิ้นหมูกระด้างก็ได้ หูหมูเย็นก็ได้ หูหมูกระด้าง หูหมูฮ้อง หมูฮ้อเย็นนะคะนะ เอาจั่งซี้แล้วกัน เดี๋ยวจะเทเลยนะจ๊ะ สุกแล้วใสแล้วเนาะ วุ้นเส้นสุกแล้วนะคะเอาค่ะ เดี๋ยวเราไปเทใส่ถ้วยกันเลยจ้า หลังจากเราเทใส่ถ้วยแล้วนะคะเราจะกดนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะ ใส่ทัพพีนะคะ เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ กดหมูให้จมนะคะ น้ำซุปกับน้ำที่เราต้มหรือเคี่ยวเนี่ยให้มันพอดีกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยมันจะเป็นความเข้มข้นพ่อใหญ่นั่งลุ้นอยู่ข้างๆอือๆอิ่มหลายว่าซั่น อ่ะ แล้วเราก็จะวางไว้ให้มันเย็นแล้วก็เซ็ตตัวนะคะ ให้มันเย็นก่อนแล้วเราจะไปใส่ในตู้เย็น เพื่อให้มันเซ็ตตัวนะคะแช่ตู้เย็นไว้โดนบ่คะแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งมื้อหนึ่งคืนล่ะค่ะให้มันเซ็ตตัวมันสิเป็นออกมาเหมือนวุ้นนะคะจากนั้นเราสิมาหั่นหั่นหั่นแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บจั่งซี้เลยจ้ะเดี๋ยวเรามารอหลังจากที่ว่ามันเย็นแล้วแล้วก็ พร้อมที่จะกินแล้วนะคะ แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับหูหมูเย็น หูหมูกระด้าง หรือว่าหูหมูหนาวนะคะ ในสูตรของแม่ยายน้อยนะจ๊ะหน้าตาออกมาน่ากินบ่คะสำหรับสูตรนี้นะคะ ต้องกินตอนเย็นๆนะคะ เย็นๆแล้วก็กินน้ำจิ้ม เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะมันจะเข้ากันมากมายเลยจ้ะเห็นบ่คะมันจะมีความกรุบกรอบของหูหมูแล้วก็จะมีความเด้งดึง แล้วก็จะมีวุ้นเส้นนะคะน่ากินมากมายวันนี้แม่น้อยก็มีน้ำจิ้มสามรสค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะตำเองนะจ๊ะ น่ากินบ่คะ เมนูนี้เหมาะสำหรับเฮ็ดแบบกินเย็นแล้วก็ถ้าหน้าหนาวนี่แฮ่งเฮ็ดแล้วสบายเลยค่ะหน้าหนาวเฮ็ดแล้ววางไว้มันก็จะแข็งตัวอย่างไวเนาะค่ะเพราะว่ามันมีความเย็นในอุณหภูมิของห้องนะคะไผยังบ่เคยกินลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะถ้าผู้ใดบ่มักกินหูหมูสิใส่เป็นขาหมูก็ได้นะคะ ลองทำดูหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีมอบให้ด้วยใจเสมอมา ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ